อ่ะก็แบบที่แบบที่พี่บอกไงว่าถ้าบอยจะเล่นถ้าบอยฉัตรชัยเนี่ยจะรักษาความฟิตจะเล่นฟิตเนส ทำไมต้องไปเล่นฟิตเนสที่บุรีรัมย์ใช่ไหม ถูกต้องไหม
เจอเพื่อนวะ
เออ
หาน้อง
เออนะครับมาพี่บอยไปบุรีรัมย์ได้ไงถ้าให้เราวิเคราะห์กัน
ๆอืมอ่าวิเคราะห์
อ่ะอ่ะปั๊บอ่ะ
<laughs>
ไปบุรีรัมย์ได้ไงทีมงานบอกให้มันบอกนะครับคุณผู้ชมทีมงานบอกว่าพี่บอยไปบุรีรัมย์ได้ไงทีมงานบอกว่าให้ขับรถ เออเดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวเขาก็ด่าด่าบุการี เอาเอาดีพี่บอยถ้าสมมุติพี่บอยจะไปบุรีรัมย์เนี่ยก็มีเหตุผล
อืมอ่าเหตุผลก็โอเคเรื่องเรื่องของภาพนั้นที่มาพูดตรงๆมันก็คือเขานัดกับน้องๆในทีมบุรีรัมย์แหละเล่นฟิตเนส
ใช่ไหมปั๊บ อ่า อันนี้คือปั๊บโทรไป
อ่าตอนเช้าแต่ผมไม่ได้พูดทั้งหมดนะเอาเท่าที่พูดได้ ก็ฮีวิโก
เอ้ย tier หนึ่งวะเนี่ย
ไม่ใช่โอ้โหเขาก็ลงนะไม่แต่ว่าเราสงสัยว่าพี่บอยอ่ะไปทำไมปั่นหรือเปล่า อ่ะพูดตรงได้เบอร์พี่บอยจากงานไปพี่แคมป์สรวัตรที่เขาเปิด
ครับ
academy อ่ะผมก็ทักทายผมก็พี่บอยผมขอเบอร์หน่อยครับเผื่อติดต่อกันนะเราก็ผู้น้อยเราก็ยังเพิ่งเข้ามาทำงานได้ไม่นานผมโทรไปพี่บอยบอกเออจำได้อะไรอย่างเงี้ยเออว่าไงผมก็ถามพี่บอย
อ่า อืม อ่า อ่า แป๊บนึงนะผมว่าเขารู้ปั๊บโทรมารู้
รู้รู้รู้
รู้แน่นอนว่าจะต้องถามเรื่องนี้
ใช่ใช่เขาบอกจำได้ผมก็ถามนั่นแหละว่าแบบพี่บอยแล้วยังไงเนี่ยพี่ผมผมไม่อยากจะไปลงอะไรอยากจะรู้จากพี่เขาบอกเออก็ไปนัดกับน้องในบุรีรัมย์เล่นฟิตเนสตอนเช้าแต่พี่อะมาก่อนแล้วเจอพี่อุ้มพอดีพี่อุ้มก็ถ่ายปั๊บซะเลย
อ่า อ่า อ่า
ก็ถ่ายแล้วแท็กน้องๆก็บอกจะแซวก็แหละแล้วดันไปแท็กแต่ละคนนี่สัสลักษณ์ไหประโคนสุภชัยใจเด็ด
โหทั้งทีม
คือรุ่นเดอะแก๊งเลยอ่ะคือแบบซีซีเลยอ่ะนะครับ
คือคือใครเจอใครไม่เจอ
โห
เจออุ้มธีราธรแล้ว เขาก็ไม่ค่อยโพสอะไรแบบนี้
ใช่พี่บอยบอกเนี่ยพี่อุ้มโพสแล้วเขาแม่เหล็กอยู่แล้วพูดอย่างเงี้ยแต่ว่าถามว่าเรื่องย้ายไปไหมพี่บอยว่ารอสโมสรประกาศก่อนเขาไม่อยากจะบอกว่าเขาย้ายไปหรือแล้วเขาอยาก
เออ อืมใช่
ให้เกียรติสโมสรอันนี้อันนี้ผมพูดตรงๆก็ต้องให้เกียรติทางบุรีรัมย์ด้วยนะครับ
อ่าใช่ใช่ อืม ครับก็เอาเป็นว่าก็เป็นเป็นสิ่งที่แฟนเดาก็น่าจะ
อืม อืม
น่าจะเดาไปได้ไม่ยากแล้วกันต้องใช้คำนี้ว่าเดาน่าจะไม่ยากเหมือนดีลอื่น
ครับ ใช่ ครับ ครับ
นะครับที่เจ้าตัวคือซึ่งมันก็ มีเหตุผลมาประกอบเพราะว่าอ่าตัวเจ็บใช่ไหมศิวรักษ์
อืม ใช่ศิวรักษ์แล้วก็บุรีรัมย์มีโปรแกรมเยอะใช่ไหมเอเชียอีลิทไทยลีกบอลถ้วยในประเทศช้อปปี้คัพอีก
อ่า ใช่ อ่า อืม
นะครับห้ารายการ นะครับ
อืมผมว่าประสบการณ์ของบอยฉัตรชัยเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วไม่มีไม่มีสิ่งที่จะต้องมาเป็นข้อคอรหาเพราะว่าแน่นอยู่แล้วเรื่องของประสบการณ์
อืม ครับ ใช่ใช่
นะครับก็เอาเป็นว่าก็ยินดีด้วยและต้องยินดีด้วยซ้ำ
ยินดีด้วยยินดีด้วย
ใช่ต้องยินดีกับพี่บอยฉัตรชัยด้วยที่สุดท้ายแล้วก็มีโอกาสถ้าจะใช้คำรอ official แล้วกันถ้าจะมีโอกาสได้ไปอยู่กับบุรีรัมย์นะครับ
ครับ อืมอืมยินดีด้วย
อ่านะครับแต่เป็นเรื่องที่ฮาเพราะว่า เป็นเรื่องที่ฮาคือนัดน้องๆแต่ว่าดันไปเจอใครไม่เจอ
เหมือนกับ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ